สวัสดีครับน้ากรครับ วันนี้มีเรื่อง ค่อนข้างที่จะเร่งด่วนนะครับ เรื่องของ การรับสมัครของ ปีหน้านะครับ กิจกรรมของกลุ่มบราซิล ตัวนี้ กลุ่มบราซิล เริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ กติกาก็เป็นกติกาใหม่นะครับ เป็นกติกา ใหม่และเป้าใหม่นะครับ กลุ่มนี้ออกเสียง ว่า แล้ว เรื่องของเป้า นี่ครับ ออกมาใหม่ นะครับ ซึ่งปี 2022 เป็น 5 เป้าเรียงนะครับ แต่ปี 2023 เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งสามารถ เข้ารับสมัครนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ ในด้านล่างนะครับ แปะลิงก์ของกลุ่มนี้ไว้นะครับ หรือใครที่จะเข้าไปใน Facebook นะครับ ของกลุ่มนี้ แล้วก็ กดนะครับ กดเนี้ย กดพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ ก็จะ เจอกับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีลิงก์ตัวนี้ นะครับ ลิงก์ตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ รับสมัครก็คือ ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งรายละเอียดเราไปดูกันเลยนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมทำไว้ให้ นะครับ พอกดลิงก์เข้ามานะครับ ก็จะมาอยู่ที่ หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะเลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็คือ เริ่มนะครับของกลุ่มนี้ก็คือเป็นโบชัว ปี 2023 นะครับ International Online Ranking of Sport Slingshot นะครับ เริ่มวันที่ 2 มกราคมนะครับ สิ้นสุดเดือนธันวาวันที่ 30 ครับ แบ่งเป็น2ช่วงนะครับ แต่ก็คือเราเล่นยาว เขาก็จะแบ่งเรื่องของประเภทบุคคลนะครับ คือกลุ่มนี้ กลุ่มประเภทบุคคล แล้วก็ กลุ่มประเภททีมนะครับ อีก 2 เดือน อีก 2 เดือน 2 ครั้งนะครับ แข่งเดือนละครั้งนะครับ รับสมัครจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม เริ่มวันที่ 20 นะครับ ก็คือ วันนี้เลย นะครับ ผมอัดคลิปวันนี้วันที่ 20 เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจ ที่จะเข้าร่วมกิจกรรม ออนไลน์ของกลุ่มนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะให้ใส่ชื่อประเทศนะครับ แล้วก็อีเมล นะครับ ส่วน Message เนี่ยก็คือ เรื่องของ อะไรล่ะ ก็คือความสนใจประมาณว่าทำไมเราถึงสนใจจะร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ competition นี่ตอนนี้ยังเป็นเรื่องของ International Online Ranking of Sport Slingshot อยู่นะครับ ก็คือมีหัวข้อเดียวนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จนะครับ คือสำคัญเนี่ยก็คือตัวอีเมลนะครับ พอเรากรอกต้องมีอีเมลก่อน พอเรามีอีเมลปุ๊บกรอกทั้งหมดเสร็จสิ้นนะครับ กด submit นะครับ คือกดตกลงยืนยันปุ๊บ สักพักเขาก็จะส่งเลข ID นะครับ มาทางเมล แล้วก็เรื่องของกติกานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาบราซิลนะครับ ซึ่งแล้วแต่เราจะกดเลือกในโหมดในลิงก์ไหนนะครับ แต่ของผมนี่กดเป็นภาษาอังกฤษแบบ USA สหรัฐอเมริกานะครับ เขาก็จะได้เมลมานะครับ เป็น ID มีกติกา และก็ไฟล์เป้าเป็น Official นะครับ ก็เชิญชวนพี่ๆมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ลองทำตามดู ถ้าไม่เข้าใจก็รีกลับมานะครับ กดรีวิดีโอกลับมานะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามหาอะไรมาให้พี่ๆได้มาร่วมสนุกกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ